Về lâu rồi mà.
กำแพงเกี้ยวหมูน้ำแอวจะเกี้ยวใบล้ำthôi
ไข่ปูเวียด
chứ có mố.
สำบายดี FC และผู้ติดตามสุขุสุขคนครับตอนนี้เฮาอยู่ที่ แขวงสะหวันนะเขตครับตอนนี้เฮาสิมาแวะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของตลาดเช้า ตลาดสะหวันไชนะครับเนาะตลาดเช้าสะหวันไชก็เป็นตลาดที่ ใหญ่ที่สุดนะครับในสะหวันนะเขตครับ มีทั้งอาหารสดและก็อาหาร พื้นบ้านครับ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเข้าเลาะบรรยากาศของตลาดเนาะแต่เฮาสิบ่เลาะเข้าไปในตลาด ที่เขาขายอาหารสดนะครับเนาะแต่เฮาสิเลาะเบิ่งบรรยากาศของ ตลาดพ่อค้าแม่ค้าเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเฮามาชมกันครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม ตลาดสะหวันไชของแขวงสะหวันนะเขตครับ สังเกตพ่อค้าแม่ค้าครับจาก บ้านอื่นๆเนาะในละแวกใกล้เคียงของเขตเมืองนะครับ ทุกคน พากัน ทยอยเข้ามา เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาแวะเบิ่งตลาด ช่วงเช้าๆเนาะว่าตลาดกระเจ้ากับตลาดอยู่บ้านเฮาสิแตกต่างกันส่ำใดครับทุกคน โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่ว่าขายพวกอาหารสดเนาะ แต่ข้างในจะเป็นพวก ขายอาหารพวกสำเร็จรูปครับทุกคน
เอากับอันนั้นอัน
ก็คล้ายๆตลาดสดบ้านเฮาคือกันนี่แหละครับ แต่ว่า ตลาดนี้เป็นตลาดที่เบิ่งแล้วใหญ่ดีครับ แมงคาบ เห็ดปวกยังมีอยู่เนาะครับเห็ดเนาะยามนี้เนาะ เห็ดป่าเข้าหานี่บอก
ปลา
เออ โอ้อันนี้กระปูหน้าครับบ่นี่ หลายครับแต่ โอ้เป็นตาสะอ่อนเนาะ อันนี้เราหับเข้ามาอีกทีนึงเนาะ ปูนาครับยังเรือลงลายครับ พวก แนวอยู่แนวกินธรรมชาติของเรายังหลายครับทุกคน ปลาลาด ปลาบู โอ้ปลาค่อนปลาให้ปลานาเด้อเนี่ย เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในตลาดนี้แหละครับทุกคน นี่เห็ดบด โอ้จีโร่จีโป้ม หลายครับ <laughs> โอ้อันนี้เรานึกว่าเนื้อหมูเนื้อ อันนั้นนะครับเนาะแต่เป็นเนื้อแบ้ครับทุกคน อยู่ลาวเขาเจ้าก็มักกินพวกไป เนื้อแบ้เนาะสังเกตเขาออกไปนอก หมู่บ้านต่างๆสังเกตเขาออกไปหมู่บ้าน บ้านนอกบ้านชนบทเนาะก็จะเป็น บรรยากาศของการเลี้ยงแบ้นะครับหลาย โซนนี้จะเป็นตลาดผลไม้ครับทุกคน สังเกตเฮามาเบิ่งของเบิ่งแนวอยู่แนวกินแนวขายของเจ้า รู้สึกว่ามันจะ หลายกว่า นะครับทุกคนหลายกว่า แนวอยู่แนวกินของบ้านเฮา
Ủa nó khai gì không về? Bên đi việc là họ cháy hả? Cháy cái lại nhà.
กระเบื้องบอกถึงว่า ความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ไล่เจ็ดโลดหัก ของหลาน ลืมให้อดเงินมันจับก็ได้
ยามนี้ยามกิโลเนาะหลายคัก
ที่เราใส่แล้ว
หลายคักไอหลี ไปใส่ก็มีแต่จิโร่เนาะ
โดยที่เราลาปีนี้
ที่รอต่อ
<laughs>
ต้องออกก่อนนะหมอ
โอ้นี่ใครต่อ
ในกระด้ามไปใช้อันนี้
อาบังอาบัง นี่ครับย่างมาป่านี้เรายังบ่สุดอยู่ครับตลาดสด
ปลาน้ำคลองเด้อฮะกะมาใหม่
ปลาน้ำของครับบ่
ๆโดย
ปลาตองปลากด มาใหม่ๆนะครับ นี่ครับพวกตลาดพักตลาดอย่างกันนะ
เฮ็ดแป้งแบบแป้งนะ บอกก็ได้ไปเลือกหมากน้อยเลือก
อันนี้หัวอย่างนี้ไหม
มิ่น
มิ่นขมิ้น
ขมิ้น
อ๋อ
ที่มิน
ขมิ้น
ที่มิน
ขมิ้นเหลืองๆเขานี่บ่ ขมิ้น อ๋อหัว
งาม
งามคักเลย โอ้คุณนะครับพวกข่าพวกอย่าง โอ้พวกพักพวกอย่างเขายังหลาย
ชอบเนี่ยหมกหน่อย
<laughs> บวมน้อย
ไปได้แล้ว
หัวผัก
สิครับกล้วยเฮา น่าจะเป็นกล้วยมาแต่เมืองนองผมบ่นี่เนาะ กล้วยนี่
อืม นั่นแหละ
นี่ครับกล้วยเมืองนองครับ ที่เข้าเจ้า หับซื้อมาที่เราเคยไปเมืองนองกะส่วนมากกะลงมาพี่แหละครับทุกคน
กะปีก็มีนะคุณพี่คันจะเอา
แก้ไม่มือนี่แห้งขาดเลย แต่7 โมง8 โมง 4 โมง8 โมง
จุดที่เพิ่นขายส่ง ก็มีคือกันครับมีทั้งขายส่งขายปลีกเนาะ โอ้เผือก
อะไร
เป็นตลาดที่โอ้น่าจะใหญ่สุดนะครับใน เขตแขวง เป็นตลาดที่ใหญ่ดีครับทุกคน มีทั้งขายปลีกขายส่ง ประเภทพวกผักพวก พืชทางเกษตรครับ ถือว่า ซ้ำกับตลาดใหญ่ๆของเมืองไทยเลยครับทุกคน บ่แม่นตลาดน้อย
อะไรวะ อ่า 2 ล้าน
โอ้นี่ครับแบะ โอ้ไปใจดูเนาะ มัดตีนมันอย่างทรมาน เป็ดไก่ครับทุกคน เลือกเอาได้สดๆเลย หอยเนาะ
หอย
หอยเชอรี่
บ่เขาก็ตาย
โอ้ โอ้ นี่ครับหอยล้วนๆเลยครับทุกคน หมูหมาเป็ดไก่ครับมีเบิด โอ้นี่ก็ขายบ่นะครับ
ตาย
ขายในรถนี้เลยบ่
แม่น
ไม่ได้ลงไปคุณเนาะ
บ่บ่
อ๋อขายอยู่นี่เฮาบ่ได้เสียค่าที่แล้วเนาะ
บ่บ่
เอ อ
ไปอยู่รถ
เจ้าเจ้าเจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับก็แวะชมแวะซื้อกันได้เด้อครับอยู่ที่ตลาดสะหวันไชครับผม แขวงสะหวันนะเขตครับทุกคน